สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาดูบรรยากาศนะครับ พาแฟนมารับ iPhone สิบเจ็ด นะที่ The Mall โคราชครับ iPhone เครื่องนี้เราก็จองไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะ กว่าจะได้ก็ สอง อาทิตย์กว่าๆเลยทุกคนนะครับ นานมาก
Oh my god.
แล้วก็อันนี้มาดู iPhone รุ่นใหม่กันนะครับ iPhone นี้ก็เป็น iPhone Air เนาะสวยมากเบาบางมาก อันนี้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ สีใหม่ Cosmic Orange นะโอ้สวยมากเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น สิบเจ็ด Pro นะครับ สี Deep Blue นะ อันนี้ก็สีสวยดีทุกคน อันนี้เป็นสี Mist Blue ของ iPhone สิบเจ็ด นะ ก็สวยดี iPhone สิบเจ็ด เนาะรุ่นใหม่นะครับ ได้จอ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันหมดเลยนะทุกตัวนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก iPhone ปีนี้นะเอออันนี้ก็มาจับจับๆเล่น ๆ ดูนะครับว่าเออสีไหนสวยเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ทายนะว่าแฟนผมซื้ออะไรไปนะครับ จองตัวไหนไปอ่าสรุปแล้วเป็นสีขาว iPhone สิบเจ็ด นะ สวยมากเครื่องจริงนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็ครอยรอบเครื่องเนาะก่อนจะรับกลับบ้านนะครับ นี่ก็รับกลับบ้านแล้วอ่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ